กราบสวัสดีอ้าวฟะโอเคกลับสวัสดีแล้วนะครับอยู่กับผมเอ่อเอ่อสวัสดีเหมือนเดิมนะครับโอเคอย่าลืมว่าอ่าวันนี้เราจะมาโปรโมทช่องสองคนนะครับไม่ไม่ถึงว่าเรียกว่าโปรโมทแล้วกันเรียกถึงว่า มากดช่องนะอันนี้ก็คือ เอฟ ซี ผมนะครับ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า <laughs> นะครับเออไม่ใช่ภาพ โอเค อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ ติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
Baby, I need to know. Mm. You're exciting, boy, come find.
ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้อย่าลืมไป เขียนนะคะว้าวนะครับโอเค โอเคครับอีกช่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เมวห้าห้าเนาะอ่าอันอันนี้ผมไม่กดแล้วกันเพราะเขาไม่มีอะไรแจ้งเตือนละ เมวห้าห้าอันนี้คือเพื่อนผมเองนะอย่าลืมไป search นะเขามีผู้ติดตามเขาเพิ่งน่าจะสร้างเพิ่งช่องใหม่มีประมาณคลิปประมาณนี้เลยนะครับ อืมก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันเนาะ เออไปติดตามสองคนนี้เลยนะครับ แล้วก็มาอิ channel เนี่ยมาคอมเมนต์ตั้งแต่ตอนวิตตี้แล้วมั้งน่ะ ใช่ไหมตั้งแต่ตอนวิตตี้อะ ตั้งแต่เนี่ยแล้วอะ เนี่ย คอมเมนต์สองครั้งเลย อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ก็กดไลค์ผมด้วยกดติดตามผมด้วยเข้าใจไหมเข้าใจไหมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อ่าอ่า อ่าอันนี้เขามาให้นะครับ ทิ้งลิงก์ช่องมาให้โอเคนะ บาย